เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงบทที่เจ็ดนะครับ บทที่เจ็ดที่อยากจะบอกว่าเวลาที่เราสร้างนิสัยต่างๆเนี่ย หนังสือเล่มนี้ผมว่าเขาสอน จากกลไก ของสมองเรานะครับ โดยเฉพาะเลย นะครับเขาบอกว่าเวลาที่เรามีนิสัยอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะเกิดจาก เป็นเขาเรียกเป็น habit loop นะครับ คือเป็นเหมือนวงจรที่เราสร้าง ลักษณะนิสัยของเราขึ้นมานะครับ มันก็เริ่มต้นจากการอันแรกเลยก็คือ cue นะครับ cue ก็คือแบบ บางทีเรามีอะไรที่มันเป็นเหมือนกับ อ่า cue ก็คือ อ่าเหมือนเหมือนคิวงานนะครับ มีเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นนะครับ เอ่ออาจจะเป็นเรื่องของเวลาเรื่องของสถานที่มันจะเป็นตัวที่แบบเหมือนกับดีดนิ้วเป็น trigger บอกเราว่าโอเคเราจะทำนิสัยอะไรบางอย่างละนะครับ แล้วก็ข้อที่สองครับเวลามี cue ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียก craving คือทำให้สมองเราเนี่ยรู้สึกมีความต้องการนะครับที่เราอยากจะได้อยากจะทำนะครับ แล้วก็ข้อที่สามก็คือมีการลงมือกระทำหรือว่า response กับ คิวหรือว่า ความความอยากในสิ่งเหล่านั้นนะครับเมื่อเราลงมือทำแล้วเราจะเกิดนะครับรางวัลหรือว่า reward อันนี้คือวงจรของการสร้างนิสัย งั้นจริงๆสังเกตนะครับว่าเวลาที่เราสร้างนิสัยไม่ว่านิสัยมันจะดีหรือมันจะไม่ดีเนี่ยสุดท้ายมันจะจบด้วย นิสัยอะไรบางอย่างด้วยรางวัลที่เรารู้สึกพึงพอใจกับสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้น คำถามก็คือถ้าวันนี้เราสามารถที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยนิสัยบางอย่างนะครับ ที่มันไม่ดีเนี่ยนะครับให้กลายมาเป็นนิสัยที่มันดีได้เราก็จะต้องเข้าใจกลไกลูปตรงนี้นะครับซึ่งผมมั่นใจว่ามันสามารถทำให้เราสร้างนิสัยใหม่ๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การออกกำลังกายเรื่องของการทำธุรกิจนูสกินนะครับหรือว่าการดูแลเรื่องของสุขภาพทุกอย่างเลยเนี่ยมันคือนิสัยนะครับทีเนี้ย ในบทไหนใครอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วบ้างอ่านจนถึงบทไหนแล้วครับ วันนี้จะมาพูดถึงบทที่เจ็ดนะครับบทที่เจ็ดเนี่ยก็คือเรื่องของ self control หรือการ ความลับของการควบคุมตัวเองนะครับการควบคุมตัวเอง เอ่อเขามีการพูดถึงในหนังสือเล่มนี้ผมชอบนะตรงที่ว่าเขาจะยกตัวอย่างนะครับแล้วก็เล่า story นะครับมันมี story เขาบอกในปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปรบสงครามเวียดนามนะครับสงครามเวียดนามเขาบอกว่าทหารเนี่ยที่ไปสงครามเวียดนามเนี่ยซึ่งมันมีการรบยาวนานมากนะครับเป็นเวลาเนี่ย สิบหกปีนะครับสิบหกปีปรากฏว่า ทหารที่กลับมาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ติดเฮโรอีนนะครับติดเฮโรอีน นะครับ เดี๋ยวผมดู short note ที่ผมโน้ตไว้นิดนึงนะครับ อ่าน้องแอลชอบมากเลยใช่พี่ก็ชอบนะครับ ดีมากเลยหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็ เนี่ยก็คือเขาบอกว่า เนี่ย ในในในช่วงสงครามเวียดนามเนี่ยทหารอเมริกันเนี่ยก็บินไปรบอยู่ที่เวียดนามแล้วก็อยู่กันเป็นเวลานานเนี่ยปรากฏว่าเนี่ยหลายๆคนเนี่ยติดเฮโรอีนนะครับแต่ว่าสิ่งที่มัน แปลกประหลาดมากก็คือพอเขากลับมาเนี่ยปรากฏว่าเขาก็สามารถเลิกเฮโรอีนได้ นะครับคำถามก็คือเพราะอะไร เพราะจริงๆแล้วเวลาที่เขาไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมนะครับในสงครามเนี่ยนะครับมันมีอะไรครับมันมีความเครียดมันมีแรงกดดันมันมีการเข้าถึงยาเสพติดได้ง่ายมันคือสิ่งแวดล้อมนี่แหละทำให้เขาสร้างนิสัยที่มันไม่ดีขึ้นมาคือการติดเฮโรอีนแต่ปรากฏว่าวันที่เขากลับบ้านกลับมาที่อเมริกาเนี่ย เขาสามารถเลิกเฮโรอีนได้อย่างไม่ได้ยากเย็นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยน นะมันไม่ได้มี เฮโรอีนหรือว่ายาเสพติดที่มันหาได้ง่ายแบบนั้นนะครับมันก็เลยจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เลยสรุปง่ายๆว่าวันนี้ถ้าเราอยากจะมีแรงขับเคลื่อนอะไรในชีวิตเนี่ยบางครั้งแรงขับเคลื่อนหรือว่าแรง ที่เราจะควบคุมตัวเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีพลังมากเพียงพอในทุกๆครั้งนะครับนะครับในทุกๆครั้ง แต่ถ้าเราสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมได้ดีเนี่ยนะครับมันสามารถจะช่วยให้เราสร้างนิสัยหรือทำให้เรา take action หรือลงมือทำอะไรบางอย่างได้ง่ายกว่า เข้าใจไหมครับงั้นจริงๆเราเราเคยสังเกตไหมอย่างผมเองเนี่ย ผมจะพยายามไม่กินของหวานไม่กินของหวานนะครับงั้นสิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือผมก็จะไม่ซื้อของหวาน เห็นภาพไหมครับแต่บางคนเนี่ยนะครับพยายามแบบโหเห็นของหวานเห็นคุกกี้อยู่ตรงข้างหน้าแต่ว่าไม่พยายามจะกิน นะครับแต่เขาก็ยังเห็นอยู่นั่นแหละ เขายังเห็นคุกกี้ที่บ้านก็ยังมีคนซื้อขนมซื้อคุกกี้ซื้อของหวานซื้อไอติมเข้ามากองอยู่ที่บ้านเนี่ยแต่เขาเห็นมันเขาจะสามารถควบคุมตัวเองได้นะครับอยู่ครั้งสองครั้งแต่หลังจากนั้นมันจะมีจังหวะเขาเรียกตะบะแตกอะตะบะแตกนะครับก็ทำให้ มัน หลุดออกไปแล้วก็สุดท้ายก็คือขี้เกียจคุมน้ำหนักละไหนใครเคยมีลูกค้าแบบนี้บ้าง นะครับแต่ถ้าสมมุติเราสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมสวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามาแล้วยังไงฝากช่วยแชร์ด้วยนะครับเผื่อลิงก์จะได้ให้คนอื่นได้ลองได้ฟังนะครับ นะครับ งั้นจริงๆแล้วการควบคุมตัวเองเนี่ยหรือว่าการที่เราจะ เอ่อ เอ่อพยายามเหมือนกดความต้องการของเราเองไว้เนี่ยมันทำได้ยากกว่านะครับยากกว่าการที่เราสร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างนิสัยดีๆขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราบอกเราไม่อยากจะกินขนมไม่อยากกินของหวานวิธีการที่ง่ายกว่าคือเราตัดที่เราจะไม่ซื้อขนม เข้ามาในบ้านเลยไม่เห็นเลย นะครับ เห็นไม่ได้เลยใช่ไหมน้องแอมบอกเลยต้องไม่ซื้อครับใช่ สังเกตไหมคนจะเลิกได้ก็ต่อเมื่อเขาสร้างสิ่งแวดล้อมเหมือนกับคนสูบบุหรี่อ่ะ ถ้าคนสูบบุหรี่ยังไปเที่ยวผับอยู่นะครับไปเจอเพื่อนที่ ที่ทำงานที่เขายังสูบบุหรี่แล้วไปยืนใกล้เขาไปยืนคุยกับเขาสักพักเดียวเขาก็จะอยากกลับมาสูบบุหรี่เหมือนเดิมสังเกตไหมเพราะมันคือสิ่งแวดล้อมครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อเราเห็นบางคนเนี่ยที่เขามีวินัยดีๆเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ที่วินัยเขานะครับแต่เขาสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมดีๆที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถสร้างวินัยสร้างนิสัยดีๆให้กับตัวเองได้ นะครับ เอ่อ เนี่ยครับอย่างในอย่างที่บอกในสงครามเวียดนามเวียดนามเนี่ยในสิ่งแวดล้อมของทหารที่ไปที่นู่นเนี่ยมันหาเฮโรอีนง่ายมากเลย นะครับมันก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะติดนะครับแต่พอเขากลับมาสุดท้ายก็คือ มันก็ไม่เจอสิ่งเหล่านั้นแล้วในขณะที่นะครับเราเคยเห็นไหมบางคนที่แบบติดยาเสพติดแล้วไปเลิกสมมติไปเลิกที่ถ้ำกระบอก โอ้ก็อาจจะหายแบบโอเคเลิก เอ่อเลิกเสพยาเสพติดไปสักพักนึงแต่พอกลับไปที่บ้านแล้วไปเจอสิ่งแวดล้อมเดิมๆสุดท้ายคนกลุ่มนี้ก็กลับมาเสพยาเสพติดอีกเช่นเดียวกันครับเพราะสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีผล นะครับและทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างนิสัยดีๆได้ง่ายกว่านะครับการที่เราจะควบคุมความรู้สึกของตัวเราเอง นะครับ อ่าพอเห็นภาพไหมครับเห็นแล้วก็อดไม่ได้จริงๆเป็นครับ ผมเองเช่นเดียวกันจริงๆแล้วเป็นคนที่ เอ่อจริงๆแล้วอาจจะผมว่าน้ำตาลอย่างของหวานมันถูกออกแบบมาให้คนเนี่ยติดนะ อย่างผมเองเนี่ยถ้าไม่เห็นเลยไม่ได้กินไม่ได้อยากจะวิ่งซื้อหานะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่แบบโหมีคนซื้อของมาให้แล้วมากองอยู่ที่บ้านและจังหวะที่เราหิวพอดีเนี่ยก็หยิบกินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมมันคือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ทีเนี้ยเนี่ย เขาสรุปให้ฟังนะครับผมจะสรุปให้ฟังง่ายๆว่าการที่เราจะสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราต้องสร้างคิวขึ้นมา คิวก็คือตัวที่จะกำหนดนะครับเป็นเหมือนกับตัวที่เตือนเตือนสติเราว่าอ่ะเราจะต้องทำสิ่งเหล่านี้แล้วนะนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่าถ้าเราไม่ต้องการนิสัยที่ไม่ดีเนี่ยอย่านะครับอย่า อย่าใช้เขาเรียกพลังขับเคลื่อนจากข้างในเนี่ยหรือว่า will power อยู่ตลอดเวลาแต่สิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องเอาคิว นะครับหรือว่าตัวที่จะกระตุ้นทำให้เราอยากทำอะไรบางอย่างเนี่ยออกไป นะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าวันนี้เราอยากจะกินอาหารที่มีประโยชน์ก็อย่าซื้อจังฟู้ดเข้าบ้านอย่าซื้อขนมเข้าบ้าน นะครับอย่าซื้อขนมห่อขนมถุงเข้าบ้าน สมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ย มาม่าผมก็จะเนี่ยไม่อยากให้กินพวกขนมถุงขนมห่อเพราะมันมีผงชูรสนะครับพอเราไม่ซื้อเข้าบ้านปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นนิสัยของเราที่เราจะอยากกินอาหารที่มัน healthy ก็พยายามกินผักกินผลไม้ นะครับผมว่ามันก็ช่วยในเรื่องของสุขภาพได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นนะครับ การควบคุมตัวเองเนี่ย นะครับมันจะง่ายกว่าเมื่อนะครับเราสร้างสิ่งแวดล้อมแล้วก็ลดนะครับสิ่งที่มันจะกระตุ้นความอยาก นะครับ ให้กับสิ่งที่มันจะเกิดนิสัยที่มันไม่ดีเกิดขึ้นนะครับทีนี้เราจะ apply กับชีวิตของเรายังไงบ้างสมมติในเรื่องของสุขภาพเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับก็ เนี่ย เอาอาหารที่มันมีประโยชน์เนี่ยนะครับให้เรามองเห็นได้ตลอดเวลาผลไม้ผักนะครับ อย่างที่บ้านผมเนี่ยจะมี island นะครับและตรง island เนี่ยเราก็จะมีถาดอันหนึ่งที่เราจะวางผลไม้นะครับสีสันมีกล้วยบ้างมีส้มบ้างนะครับอ่ะส้มตอนนี้อาจจะกินน้อยลงเพราะน้ำตาลมันเยอะนะครับ อ่า มีกล้วยมีอะไรที่มันดูมีประโยชน์อะนะครับวางไว้หรือว่าพวกถั่วพวกธัญพืชพวกนี้นะครับแต่เราจะไม่เอา junk food นะครับ junk food จริงๆก็มีบ้างบางทีลูกก็แอบซื้อเข้ามามีพวกขนมแต่เราจะไม่มาวางโชว์ไว้ให้มันเห็นสิ่งที่เราจะวางเอาก็คือเอาไอ้ junk food นี่เก็บใส่ตู้ไกลๆเลย นะครับหรือว่าบางคนบอกฉันอยากจะออกลุกมาออกกำลังกายทุกวันทำยังไงดีครับ ก็ วางรองเท้าวิ่งไว้หน้าบ้านเลย นะครับหรือว่าอย่างวันก่อนที่พี่หนึ่งแชร์ก็คือตอนนอนใส่ชุดออกกำลังกายเลยนะครับตื่นเช้ามาปุ๊บใส่ชุดวิ่งอยู่แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปออกกำลังกายไปวิ่งได้เลยเห็นไหมครับนี่คือการที่เราสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมหรือว่าสร้างตัวกระตุ้นทำให้เราเนี่ยทำ นิสัยดีๆได้ง่ายขึ้นทีนี้คำถามก็คือแล้วในการทำงานนะทำยังไงให้เราสามารถที่จะมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้นหลายๆคนเป็นไหมบางทีแบบสมมติอยากนั่งโทรศัพท์นัดคนหรือว่าอยากอยากจะโพสต์นะครับแต่ว่าแบบเฮ้ยมันคิดนู่นคิดนี่อ่าบางคนเนี่ยใส่ชุดออกกำลังกายนอนเลยจริงไหมนะครับบางครั้งเนี่ยเราสมมุติถ้าเราอยากจะนั่งทำนั่งอ่านหนังสือสมมุติอย่างเมื่อคืนนี้ผมนั่งอ่านหนังสือเนี่ย ผมก็ต้องเอามือถือเนี่ยนะครับปิดเป็น Airplane Mode แล้วยัดใส่อ่า ยัดใส่ลิ้นชักเลยเพราะว่าเราเป็นไหมตอนนี้คนเนี่ยมีนิสัยบางอย่างที่แบบมันทำให้สมาธิเราสั้นลง เราทำอะไรนานๆมากไม่ได้สักพักเราจะอยากหยิบมือถือขึ้นมาละเฮ้ยมาคุยแชทกับเพื่อนหน่อยสิ ซึ่งมันเป็นกันทุกคนนะครับนะครับผมว่าหนังสือเล่มนี้โคตรสำคัญมากๆกับการที่เราอยากจะสร้างนิสัยดีๆให้กับชีวิตเราณวันนี้มากๆในโลกยุคนี้นะครับนะครับก็เมื่อเมื่อวานนี้ผมก็ เอาโทรศัพท์ยัดใส่นะครับ ลิ้นชักเลยแล้วก็นั่งอ่านหนังสือไปนี่ครับก็อ่านได้แบบ สี่สิบห้านาทีนะสังเกตไหมครับอ่าเพราะอันนี้เช่นเดียวกันงั้นเราจะต้อง เอ่อสร้างนะครับตัวที่มันจะกระตุ้นทำให้เราอยากทำงานนะครับยกตัวอย่างไงอย่างบางคนอาจจะมีสร้างมุมที่แบบเป็นโต๊ะทำงานหรืออย่างสมัยก่อนเนี่ยผมก็จะมีร้านกาแฟประจำที่แบบไปนั่งนะครับแล้วรู้สึกว่าโหนั่งอยู่ที่เนี่ยมันทำให้เราโทรหา prospect ได้ง่าย นะครับมันรู้สึกว่าแบบมันมี energy มันมีแบบบรรยากาศคนนั่งทำงานอะไรเงี้ยนะครับสังเกตไหมเนี่ยถ้าเรามีที่ที่แบบนี้ที่มันเป็นเหมือนกับจุดที่มันจะกระตุ้นทำให้เราอยากทำงานสถานที่เหล่านี้นะครับหรือว่าอาอาจจะมีการ ที่เรา แปะรูปนะครับผู้นำที่ประสบความสำเร็จที่เป็น legend ของ Nu Skin นะครับที่บ้านเราหรือว่าจะแปะ goal นะครับเป้าหมายของเราที่โต๊ะทำงาน หรือว่าอาจจะมีรูปผังองค์กรนะครับของทีมงานของเราเองนะครับอยู่ที่บนโต๊ะทำงานของเราเอง แล้วเราเห็นมันทุกวัน นะครับหรือว่าอาจจะเป็นแบบเป้าหมายในชีวิตของเราเองเราอยากจะบ้านได้บ้านรถในฝัน สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเหมือนตัวกระตุ้นที่ทำให้เหมือนเราดีดนิ้วว่าโอเคเนี่ยนี่คือเวลาที่เราจะเริ่มต้นทำงานละนะครับ นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างคิวหรือว่าสร้างตัวกระตุ้นนะครับเพื่อ จะเกิดนะครับสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสร้าง นิสัยหรือว่าลงมือกระทำเพื่อทำให้เกิดผลลัพธ์ในในการทำธุรกิจ Nu Skin ได้นะครับ หรืออย่างง่ายๆบางคนแบบ อยากจะสร้างคอนเทนต์สร้างอยากสร้างคอนเทนต์ นะครับโหกว่าจะหาอุปกรณ์ นะกว่าจะหยิบกล้องกว่าจะหยิบมือถือขึ้นมาไลฟ์นะครับวิธีการง่ายมากคือเอาขาตั้งกล้องวางไว้เลยในจุดที่แบบคุณอยากจะทำไลฟ์ตรงนั้นนะ นะครับหยิบให้มันหาได้ง่ายที่สุดนะครับหรือว่าอย่างสำหรับบางคนทำงานประจำอย่างเงี้ยนะครับทำงานทำงานประจำ บางคนบอกโหฉันไม่มีเวลาโทรนัดคนเลยจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เราไม่มีเวลานะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราหยิบมือถือขึ้นมาแล้วเราไม่รู้จะเราจะโทรหาใครผมก็สอนลูกทีมว่าวิธีการทำง่ายมากนะครับ สมมุติตอนกลางคืนก่อนนอนเนี่ยคุณก็หยิบกระดาษโพสต์อิทขึ้นมาเลยแล้วคุณนั่งดูไล่รายรายชื่อของเรา ว่าพรุ่งนี้เราจะโทรหาใครบ้างพรุ่งนี้เราจะติดต่อใครมันอาจจะเป็นสไตล์ที่แบบ แบบ อาจจะไม่ได้ใช้โพสต์อิทก็ได้นะอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนรายชื่อคนพวกนั้นลงไปนะครับในกระดาษโพสต์อิทหรือว่าอาจจะเป็นแบบ pin นะครับรายชื่อไลน์ของเพื่อนเราห้าคนที่เราจะคุยอ่ะกับเขาอ่ะในวันพรุ่งนี้ pin ไว้เลยครับแล้วเราจะรู้แล้วว่าโอเคนี่คือห้าคนที่เราจะคุยกับเขาวันพรุ่งนี้ นะครับแล้วพอถึงเวลาอาจจะกินข้าวเที่ยงตอนเที่ยงตรงปุ๊บพักเบรกนะครับกินข้าวเสร็จสักครึ่งชั่วโมงเที่ยงครึ่งคุณตั้งโทรศัพท์เตือนไว้เลยอ่าโอเคเพลงที่แบบคุณรู้สึกปลุกใจ นะฟังเพลงเสร็จปุ๊บคุณก็ นะครับโทรหาเขาหรือว่าส่งเมสเสจหาเขาเปิดใจเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั้นมันมันจะง่ายละ ในการที่เราไม่ต้องมานั่งหารายชื่อแล้วว่าวันนี้เราจะคุยกับใครบ้างนะครับผมว่าอันนี้คือเป็นตัวที่ช่วยเราอีกอันหนึ่งนะครับเพื่อลดปัญหาว่าโอ้โหงานยุ่งทั้งวันแล้วไม่ได้ติดต่อหาใครเลย เหมาะมากๆสำหรับคนทำงานประจำนะครับนะครับหรือว่าอย่างประเภทแบบอ่า การที่เราจะต้องอ่านหนังสือเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับ บางครั้งเราก็ เอ่อ อย่างสมมุติเวลาเราถ่ายฟีดถ่ายฟีดบน Facebook เราสังเกตไหมเวลาถ่ายฟีดบน Facebook อ่ะฟีดที่เราดูบ่อยๆนะครับนะครับ Facebook มันจะมีอัลกอริทึมที่มันจะดึงฟีดเหล่านั้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือถ้าเราอยากเก่งเราอยากพัฒนาตัวเราเองเราต้องไม่ไปดูคอนเทนต์อะไรที่มันลบๆนะครับอย่างโหนกระแสเนี่ยนะครับจะเป็นฟีดที่ผมจะกดแล้วก็บล็อกเพจนี้โดยเฉพาะเลย นะครับเพราะผมรู้สึกว่าไร้สาระนะครับผมจะไป follow คนที่แบบ เป็นนักคิดนัก พูดถึงเรื่อง เอ ไอ พูดถึงเรื่องของอนาคตนะนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เราจะไป follow คนกลุ่มนั้นนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมฟีดดูดูหน้าฟีดบน Facebook หรือแม้กระทั่งแบบเรื่องของการดูแลสุขภาพลงการออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีฟีดเหล่านี้ขึ้นมาบนหน้าฟีดของผมอยู่ตลอดเวลาแล้วมันคือการสร้างสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็มันทำให้เราเนี่ยออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เราต้องการได้นะครับเพราะในโลกโซเชียลเนี่ยเราต้องฉลาดที่เราจะต้องเลือกสิ่งเหล่านี้นะครับ ทีนี้คำถามก็คือ อ่า ทำยังไงทำยังไงที่เราจะเอามา adapt ใช้กับในธุรกิจ Nu Skin นะครับ อันที่หนึ่งเลยคือเรื่องของการ recruit อย่างที่ผมบอกนะครับ เราจะต้องมี block time นะครับที่เราจะไม่เสียเวลาไปกับแอป อะไรบางอย่าง อย่าง YouTube นะครับนั่งดูหนัง นั่งดู Netflix ผมจะไม่มีแอป Netflix อยู่บนมือถือผมเลย นะครับ ก็ YouTube นะครับ วิธีการที่ดีอีกอันนึงนะที่ผมใช้นะก็คือเวลาที่ผมออกนอกบ้าน ผมจะ log out YouTube นะครับ log out ทุกแอปไว้นะครับ แล้วก็ไปกดที่ cellular ว่าโอเค ถ้าผมอยู่นอกบ้านนะครับไอแอปพวกนี้นะครับมันจะไม่สามารถ run แล้วก็ถูกใช้ได้นะครับ แล้วคุณก็เซตเวลาว่าไอช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่เราจะต้องโทรหาคนนะครับติดต่อคน นะครับมันจะช่วยเรามากๆนะครับ ในการที่เราจะไม่เสียเวลากับแอปพวกนี้นะครับ แล้วก็อยู่รอบตัวกับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ อย่างเราเข้าซูมตอนเช้านะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็จะมาเป็นตัวช่วยเรานะครับ แล้วก็สร้าง environment หรือสร้างสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับ ติดต่อคนใหม่ได้ทุกวัน อาจจะมีสถานที่ นะครับที่เราแบบ กินข้าวเสร็จปุ๊บนั่งกินกาแฟนะครับนั่งกินกาแฟไอ้ช่วงเวลาที่เรานั่งกินกาแฟเนี่ยสถานที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราจะต้องติดต่อคนใหม่ โทรหาคนนัดหมายคนต่างๆนะครับ นะอันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองครับ การที่เราจะต้องมีอ่า habit นะครับ อ่าที่ ที่ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างอ่า productivity ใน Nu Skin ได้ อย่างเช่น อ่า บางคนบอกเอ้ยอยากสร้างคอนเทนต์นะครับ ก็วิธีการง่ายมากนะครับ ในห้องน้ำเรามี product อยู่แล้วจริงไหม เราอาจจะมี เอ่อ เอากล้องมือถือเข้าไปมีขาตั้งกล้องอยู่ในห้องน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถถ่ายคอนเทนต์ที่เราอยากถ่าย เพื่อเราอยากจะแชร์เรื่อง story ของ Product หรือว่าจะเป็น บางคนกลัวโป๊ก็อาจจะอาจจะเป็นแบบหน้าเขาหน้าที่แต่งโต๊ะ เครื่องแป้งก็ได้นะครับ มีกล้องมีสคริปต์มีคิวหรือว่ามีเป็น weekly plan ของเราว่าเราจะแชร์ story product อะไรบ้าง เตรียมไว้เรียบร้อยเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็จะมาเป็นตัวช่วยเราทำให้เราสามารถสร้าง habit ในการที่เราจะ สร้างโพสต์นะครับ อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับธุรกิจเราได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่สำคัญก็คือสร้างสิ่งแวดล้อมนะครับนะครับ สร้างสิ่งแวดล้อมเพื่อจะกระตุ้นเตือนเราให้ลงมือทำนะครับ เพื่อเราจะสร้างนะครับนิสัยอะไรบางอย่าง นะครับ ที่มันจะเกิดผลลัพธ์ดีๆให้กับชีวิต ผมเรียก good habit แล้วกัน นิสัยดีๆแล้วกันนะครับ นิสัยดีๆในการดูแลสุขภาพ นิสัยดีๆในการ ลงมือทำในธุรกิจนูสกิน ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อคน การสร้างโพสต์นะครับ การอ่านหนังสือพัฒนาตัวเราเองนะครับ การวางแผนกับทีม ถ้าเรามีสิ่งแวดล้อมอยู่แบบนี้ ผมมั่นใจเลยว่าธุรกิจของทุกคนน่ะมันก็จะเติบโตได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ สร้างสิ่งแวดล้อมดีๆ แล้วก็สร้าง trigger สร้าง อะไรที่มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยลงมือทำอะไรบางอย่างได้นะครับ ซึ่งอยากจะบอกว่าการที่เราจะควบคุมตัวเราเองเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราไม่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะมันก็จะควบคุมตัวเราเองได้ยากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องสร้างสิ่งแวดล้อมดีๆให้กับตัวเราเองก่อนนะครับ แล้วก็สร้างตัวกระตุ้นเพื่อเราจะ สามารถลงมือทำนะครับ แล้วก็ทำใน นิสัยดีๆได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นไม่ต้องคิดเยอะนะครับ เห็นปุ๊บทำได้เลย เห็นรองเท้าวิ่งนะครับ เห็นชุดกีฬาออกไปวิ่งเลยทันทีนะครับ เปิดคอมพิวเตอร์นะครับ เห็นเป้าหมายของเราเองนะครับ ลงมือติดต่อนะครับ คุยกับทีมงานคุยกับ prospect ใหม่ๆได้ทันทีนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ กับหนังสือเล่มนี้ Atomic Habits นะครับ ก็เดี๋ยววัน อัปเดตกันนิดนึงนะครับ ในวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็จะมี เอส แอล ที นะครับ จะมีน้องเนยนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการ follow up นะครับ ตอน เก้าโมงเช้านะครับ ก็ชวนลูกทีมของเราเข้ามาฟังกันนะครับ ตั้งเตือนไว้ในโทรศัพท์เลยนะครับนะซูมตอนเช้าอาทิตย์เป็นอะไรที่ได้ประโยชน์มากๆนะครับ แต่หน้าที่เราคืออย่าแค่ตัวเราเองเข้ามาฟัง แต่ต้องดึงคนใหม่เข้ามาฟังด้วยนะครับ แล้วก็ตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ น้องรันก็จะมา present โอกาสทางธุรกิจนะครับ ตอน สิบเอ็ดโมงด้วย วันนี้เรามีเครื่องมือสิ่งเหล่านี้นะครับ แต่อย่าลืมตั้งเตือนตัวเราเองนะครับ ว่าเราจะต้องโทรหาคนใหม่ ว่าต้องติดต่อลูกทีมของเราเองเพื่อเข้ามานะครับรับฟังในสิ่งเหล่านี้ ผมว่าใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์นะนะครับ ดูสื่อดูออนไลน์ได้แหละครับ แต่ว่าตั้งเตือนตัวเราเองด้วยว่าเราให้เวลาในการที่เราจะให้สิ่งเหล่านี้นะครับ ดูเราสมมุติเราอาจจะแบบอย่างผมเองผมชอบดูฟุตบอลนะครับ เราก็ต้องตั้งตั้งเป้าเราว่าวันนี้เราจะสามารถดูฟุตบอลได้ก็ต่อเมื่อเราต้องโทรหาคนใหม่ให้ได้สิบคนยี่สิบคน อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตั้งเป้าว่าเราต้องมี แต้มห้าร้อยแต้มพันแต้มวันนี้ไม่งั้นเราจะอดดูฟุตบอลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากดูฟุตบอลเราก็ต้องทำนิสัยบางอย่างนะครับเพื่อทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เราอยากได้แล้วก็มี reward ให้กับตัวเราเองด้วยนะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในวันนี้สำหรับบทที่เจ็ดของการควบคุมตัวเองนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้เป็น วันศุกร์ที่ มีประสิทธิภาพของทุกคนแล้วก็มีคนใหม่เข้ามาให้เราคุยกันทุกวันสวัสดีครับ
ขอย้ำงานสัมมนากับ โอ ที จี ที่จะเชิญแขกรับเชิญที่ประสบความสำเร็จ ถ่ายทอดมุมมองและเคล็ดลับที่ทำให้คุณเป็นอีกคนที่มีพลังชีวิต อิสระ สนุก สุข และสำเร็จแบบส่งต่อไปด้วยกันได้ แล้วพบกันที่งาน New Influencer Series นะครับ